สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับผม <coughs> อ่ะ ตอนนี้ก็ดินบ่อนี้หมดแล้วครับ หมดแล้ว เสร็จแล้วครับ ตรงนี้ เนื่องจากข้างล่างนี่เอาไม่ได้ก็ อ่า ย้ายบ่อครับ จะมีอีกหนึ่งที่ครับผม ที่จะไปเอาครับ เพราะจะเป็น น่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันนี่แหละนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็กำลังเอาถังลมครับ ขึ้นรถพี่อ้ำครับ ขึ้นรถพี่อ้ำครับ ย้ายของย้ายเสบียงย้ายบ่อใหม่ครับ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ตรงไหนนะ แต่ได้ข่าวว่าถ้าไปอยู่นู่นไม่มีสัญญาณครับ จบข่าว ขาดการติดต่อไม่มีหรอก คุณอะไรเร็วแท้นี่ตกปลาเพิ่งได้ได้สามตัวเอง
อู้นั่งทั้งวัน
แหม มีการตกหน้าดินไม่ได้ปลาตัวเนี้ย ได้แพ็คคู่อะพี่ แต่ตัวเล็ก <laughs>
งั้นก็ต้อง
นี่ก็ย้ายเสบียงย้ายบ่อใหม่ครับ ได้ข่าวว่าถ้าไปอยู่นู่นขาดการติดต่อเลย ไม่มีสัญญาณเน็ตครับ ไม่มีสัญญาณแล้วต้องไปอยู่ภูเขา เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ ตอนนี้ก็กำลังขนสัมภาระปั๊มลมเตียงเสบียงครับ อ่า ขึ้นรถเขาใช้แค่นี้นะไม่ร้องไห้เราพูดแค่นี้ร้องไห้เสีย
ไม่เหมือนข้างหลังเลย
นั่น นาเกียรติแล้วเอานั่นขึ้นรถใครต่อเฮ้ยวันนี้ได้คลิปเด็ดคลิปหนึ่งแล้ว
โอ้วิ่งตามตูดไอ้ธงไปเนาะวิ่งไปดีๆไอ้ธงไปได้พี่ไปไม่ได้
ไม่ทีแรกผมนึกว่าพี่อ้ำไปได้แล้วเด้ได้ยินเสียงรถหายพักแป๊ดอ้าวสงสัยเรียบร้อย
ธงไปได้เฉยเว้ยชิบหายจริงเฮียอยู่สนิทเลย
ใส่คันเดียวหรือเปล่าครับ
มันน่วมมันน่วมหมดเลยเดี๋ยวพี่ ขนาดรถพี่ต้อมวิ่งผ่านยังน่วมดุบดับดุบดับเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ หยุดครับ ทีมงานหยุดนะพรุ่งนี้อาจารย์ชูก็จะไปธุระครับ ชูใครอยู่ข้างหน้า <laughs>
อยากกินข้าวไหม <laughs> อยากกินข้าว
นี่มันไม่มีจริงๆหรอ
โอ้ไม่มี
นั่นพี่ตินโทรหาใครได้หรือพี่ตินเอารถไปติดอยู่คนเดียวตั้งไงไงโทรหาโทรหาใครไม่ได้อะ
หาใครก็ไม่ได้เนาะ
รถน้ำมันไปติดเออ ไม่มีสัญญาณอะ แม่เช้านี้สาลางรถไปหาเสี่ยหมูที่เดียว กึบเลย
โดนโดนหมูแกล้งเหรอ
เสียหมูแกงได้กว่าจะเข้าบ่อเสียหมูได้เป็นผงเนาะ
เอาน้ำไปด้วยเออมีน้ำน้ำยาง
ความใฝ่ฝันไปถ่ายวาเลนไทน์เนาะ
ถ้าถ้าถ้าใส่กรอกกรอกกรอกใส่นี่ไปนะ ถ้ามีกระลอนปลาตะกรอกใส่นี่ไปเลยนี่ อันนั้นแฉะ
มอไซค์จานโอล่ะ
อาจารย์โอพรุ่งนี้อาจารย์โอก็ยุด
อ๋อสรุปแล้วนอนเฝ้ารถสองคนยังวะ
อาจารย์โอก็ยุดอาจารย์โอไปเผาศพอีก
กลับเลย
ผมไปมาเด้อพรุ่งนี้น่ะ
โอ้แล้วแต่ใครมามาเถอะ
สวย
ตักเองวิ่งเองเลย นอนเฝ้าไก่เล้าแหละ เนี่ย
เชียว
หยุดงานเนาะ
ฮะ อะไรเออ เต็มเกะ นี่ <laughs> เอาบ่
รอแล้ว
ให้มันจริง พี่ เชื่อไม่ได้ฮะ
คนไทยคนไทย แก๊ปเด้
โต๊ะดิ
ไปแล้ว เอาเสียเต็นไปทางนู้นบอกครับไปทางนี้บอก ไปทางนู้นนี่
ไปทางไหน
ทำไมข้างหลังไปทางนี้ล่ะยายไปทางไหน แม่อาโอ
คนเสบียงเออ
วันนั้นแกวิ่งไปนู่นเลย เมื่อวานอ่ะ เมื่อวานวิ่งไปนู่นวันนี้วิ่งไปนี่
มันมันมีทางตรงเข้าตรงวัดหรือเปล่า
วันไหน
วัดนี่ทางเข้าวัดนั่นน่ะสำนักสงฆ์ หรือว่าทางนี้แคบหรือเปล่า
ไม่รู้แกว่าย้ายไปทำทางไว้ตรงไหนไม่รู้เลย ไม่เวลาเหลือ
ไปเดี๋ยวไปดูจานชูครับ <coughs> มาแล้ว ไม่รู้ว่าไปทำทางที่ไหนนะ ครับเจ้าอะไรเอ้ยเจ้าส้มลาย ตอนนี้เจ้าซุปเปอร์เกรดนี่ตั้งท่าเราแล้ว ย้ายบอ ถอยไปถอยไปถอยไป เอา เรามาเช็คช่วงล่างเจ้าซุปเปอร์เกรดหน่อย ย้ายบ่อครับ เสร็จสิ้นภารกิจบ่อนี้ ค่อยๆเดินขึ้นครับ
ภาพอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่เท่าแก่ก็อยู่บนรถครับ แต่ตินอยู่บนเจ้าซุปเปอร์เกรส เรื่อยเรื่อย
นิ่มนวล
ก็จันชูเลงครับ
เออ ไปเดียว ลูกยางอยู่ ลองแล้ว
ไม่ได้แล้ว ลองละ
นี่ครับ ขึ้นเสร็จแล้ว ทำการย้ายครับ ย้ายเย็นนี้เลย
แล้วลูกพี่แซงเลยครับ
การจราจรติดขัดไปแล้วครับผมไปแล้วครับ
แซงเลย
ลงแล้ว
โอ้ตัวเดียวก็เท่าแก่เลยสี่เก้า
มันครับ
รุ่นเดียวกันกับ กันเรา
มันมาเลย
เปลี่ยนกันไหมเนี่ยถามเปลี่ยนกันเลย
เขาเห็นของเราเขาตกใจเลยแหละ
แต่ก็คงทนมาก
โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ไปทางไหน